เราก็ทานได้เลยครับผม ฟังเสียงนะครับ ครับกินทั้งเปลือกได้เลยครับ สวัสดีครับ กินกันจังชาบูบวกย่างเนยนะครับ วันนี้นะครับเราจะทำเมนู กุ้งกรอบนะครับผมเราก็ใช้กุ้งนะครับ นี่นะครับ พอเราลงเนยที่เตาหมด แล้วนะครับผมเราก็ลงกุ้งได้เลยนะครับ คราวนี้วิธีการทำก็คือเราจะทิ้งกุ้งนะครับ ย่างทิ้งไว้นะครับนานๆเลยนะครับจนกระทั่งเปลือกมันกรอบนะครับแล้วเราจะกินพร้อม กับเปลือกไปเลยนะครับผมเพราะว่าถึงตอนนั้นมันจะกินง่ายนะครับเปลือกไม่เหนียวไม่ตำไม่อะไรนะครับผม เพราะมันจะเคี้ยวกรอบไปเลยนะครับแต่วิธีการก็คือเราจะต้องย่างทิ้งไว้นานๆหน่อยนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วก็กินตอนที่ สุก ทั้งสองด้าน นะครับแห้งสุกแห้งแล้วก็กรอบเลยครับผมคราวนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เสร็จนะครับผมอันนี้เพิ่งลงนะครับต้องใช้เวลานานหน่อย ครับผมนี่นะครับ สุกหนึ่งด้านแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเราต้องปิ้งให้แบบว่าสุกแห้งจนมั่นใจว่าเปลือกมันกรอบนะครับแล้วเราค่อยพลิกอีกด้านหนึ่งนะครับ พอสุกแห้งเปลือกกรอบทั้งสองด้านก็ทานได้เลยนะครับผมกุ้งจะกรอบแล้วก็หอมนะครับเพราะเราย่างกับเนยนะครับผม เดี๋ยวเสร็จสองด้านแล้วเรา มาดูกันอีกทีนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ นะครับสุกแห้งกรอบทั้งสองด้านแล้วนะครับ พร้อมทานได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับที่หอมอร่อยกรอบนะครับ ลองทำทานกันดูนะครับผม นี่นะครับผมพอสุกสองด้านนะครับแห้งแล้วนะครับ เราจะมองเห็นนะครับว่าตัวเนื้อข้างในเนี่ยจะค่อนข้างหดนะครับก็คือเนี่ยมั่นใจแล้วครับว่ามันกรอบแล้ว แล้วก็เบาไฟนะครับผมแป๊บหนึ่งก็ทานได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบทานตัวอย่างตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะ โอเคเนี่ยไม่ค่อยร้อนแล้วนะครับเพราะเราเบาไฟทิ้งไว้สักพักแล้วครับเราก็ทานได้เลยครับผม ฟังเสียงนะครับ ครับกินทั้งเปลือกได้เลยครับ หอมอร่อยครับผม ลองดูครับ